ท่านอาจารย์ดร.พระมหาปรีชาครับ เมืองที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่ามีความสำคัญยิ่งต่อสถานที่ทางประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา คือเมืองอะไรครับ
เมืองต่อไปที่อยากจะแนะนำท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายเมื่อได้เดินทางสู่พุทธภูมิก็คือเมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์เป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ ในสมัยพุทธกาลที่มีเมืองสำคัญสำคัญ ที่คานอำนาจกันอยู่มีอยู่4แคว้น4เมืองหลวงใหญ่ ก็คือแคว้นมคธมีเมืองหลวงคือราชคฤห์ ราชคฤห์จะเป็นศูนย์รวมทางการศึกษาทางการศาสนา เมืองสาวัตถีมหานครของแคว้นโกศล ก็จะมีความชำนาญทางด้านการทหาร ทางด้านการปกครอง อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองโกสัมพีซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นวังสะอันนี้ก็จะชำนาญทางด้านการค้า และเมืองที่มีความชำนาญทางด้านการเมืองก็คือเมือง ไผ่สาลีซึ่งเป็นนครหลวงของแคว้นวัชชีซึ่งมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นเมืองแรกของโลกก็ว่าได้ที่พระมหากษัตริย์ 7,707 พระองค์ สามารถปกครองเมืองด้วยกัน เราโฟกัสมาที่มหานครราชคฤห์ ซึ่งเป็นเมืองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานำพระพุทธศาสนาเข้าไปวาง เป็นหลักปักฐานให้ชาวราชคฤห์ได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ราชคฤห์ได้เขียนเป็นคำนิยามเพื่อความจำง่ายว่า ราชคฤห์เมืองเลื่องลือศาสนาเมืองภูผาคิชกูฏเมืองบุตรฆ่าพ่อ เมืองหมอเทวดาเมืองมหาเศรษฐีเมืองเบญจคีรีนคร เมืองสอนธรรมวันมาคะ เมืองพระบรมสารีริกธาตุเมืองมหาราชลือชาเมืองม้าขื่นขม เมืองขนมขาชาเมืองสังคายนาครั้งแรกเมืองแขกแบ่งชนชั้นเมืองเวฬุวันวัดป่าเมืองคู่อัครสาวกเมืองเปรตนรกขอส่วนบุญ จึงขอเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้มาเยือนมหานครราชคฤห์ เราจะเห็นเมืองโบราณอันเก่าแก่ ที่พระพุทธเจ้าได้เมตตาเสด็จไปโปรดชาวเมืองราชคฤห์เป็นเมืองต้นๆ พระเจ้าพิมพิสารจอมราชันผู้ยิ่งใหญ่ให้การอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนา เราจะได้บรรยากาศของการเดินขึ้นเขาคิชกูฏไปกราบพระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้า เราจะได้เห็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เราจะได้เห็นอารามที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต ปัจจุบันราชคฤห์ยังเป็นศูนย์รวมของเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย และชาวอินเดียทั้งหลาย ที่มุ่งหมายที่จะไปบูชาสักการะ ดังนั้นท่านทั้งหลายได้ฟังคำนิยามของแต่ละเมืองแต่ละเมืองซะยาวเฟื้อย แต่เวลาพูดไม่เห็นจะอธิบาย ก็ขอ บอกให้ทราบว่าเวลาที่จะอธิบายนั้นต้องใช้เวลาประมาณ7 ถึง 10 ชั่วโมงในแต่ละเมืองแต่ละเมือง ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายสนใจ อยากจะทราบในรายละเอียดของแต่ละเมือง ก็ไปเจอกันที่แผ่นดินพุทธภูมิประเทศอินเดียเนปาล จึงขอเชิญชวนทุกท่านไปพบกันได้ที่แผ่นดินพุทธภูมิ